เรื่องอะไรครับผม
อ๋อเป็นคดีหน้า กองทัพบกเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2563 ครับ ตอนนั้นมีจำเลยทั้งหมด 5 คนนะครับ มีพริชชิวรักษ์มีคุณอานนท์นำภานะครับ มีคุณภาณุพงศ์ จาดนอกก็คือไม้ แล้วก็มี คุณสุวรรณาตาลเหล็กก็คือพี่ตาลแล้วก็ผมปิยรัฐ จงเทพนะครับ
แล้วศาลท่านนัดอีกทีเมื่อไหร่ครับ
ศาลนัดสืบพยานอีกครั้งหนึ่งนู่นเลยครับ ปี 2565 วันที่ 18-19 เป็นต้นไปเดือนพฤษภานะครับ ปี 65 ครับก็
มีความ ครับ
นัดทั้งหมด 3-4 นัด เพราะว่ามีสืบพยานโจทก์เนี่ย 16 ปาก พยานจำเลยอีก 8 ปากนะครับ
มีความกังวลแล้วไหมครับในช่วงนี้
คดีนี้เป็นคดีที่ไม่ได้มีความร้ายแรงมากเพราะว่าเป็นพรกฉุกเฉินนะครับฉะนั้นก็คงจะสืบกันในข้อเท็จจริงที่ว่ามีการแพร่ระบาดของโรคไหมมีการติดโควิดในม็อบหรือเปล่าหรือเรามีการป้องกันไหมเรามีการตั้งใจที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดไหมอะไรเงี้ยก็ต้องสืบกันไปแล้วคือผมไม่กังวลเรื่องนี้ครับ
แล้ววันนี้เพื่อนๆ3คนนี้ได้เจอพร้อมหน้าแล้วรู้สึกไงบ้างครับเป็นห่วง
ก็ จริงๆผมไม่มีโอกาสได้คุยมากนักเนื่องจากว่ามาตรการเข้มงวดมากของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์แทบจะไม่ได้เจอกันนะเขาก็นั่งอยู่ในส่วนของเขาผมก็นั่งอยู่ส่วนของผมฉะนั้น วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกประทับใจที่เพื่อนๆของเรายังกำลังใจดีอยู่แล้วก็ทุกคนพร้อมสู้นะครับยังสู้อยู่
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ